สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆโปแลนด์นะครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป สามต่อสอง เซตนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเสียหายหนักมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในเรื่องของการลุ้นไปโอลิมปิกแบบโควต้าอัตโนมัตินะครับ หนึ่งถึงสอง ทีมเนี่ยที่จะได้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่าลำบากมากๆครับ เพราะว่าแมตช์ต่อไปของโปแลนด์เนี่ยจะเจอกับเยอรมันอเมริกาแล้วก็อิตาลีครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องวัดกันมากพอสมควรครับ จากที่โปแลนด์เนี่ยอาจจะแพ้ได้สักทีมหนึ่งนะ ตอนนี้กลายเป็นว่าโปแลนด์ถ้าจะการันตีจริงๆเนี่ยสามนัดที่เหลือพวกเขาต้องชนะให้หมดนะครับ ถึงจะการันตีเข้ารอบอัตโนมัติเป็นแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มเนาะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าการพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้โปแลนด์เสียหายหนักมากครับ เราจะเห็นได้ว่าแฟนๆโปแลนด์เนี่ยก็หน้าตึงกันเลยนะครับ รวมถึงนักกีฬาของพวกเขาครับ หลายคนก็ถึงกับน้ำตาตกเลย เพราะว่าการแพ้ทีมชาติไทยเนี่ยมันเสียหายจริงๆครับ ส่งผลทำให้เกมต่อไปของพวกเขาเนี่ยที่จะหวดกับทางด้านของเยอรมัน ที่จะหวดอิตาลี แล้วก็จะหวดกับทางด้านของอเมริกาเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่เน้นมากๆครับ พวกเขาพ่ายไม่ได้แม้แต่แมตช์เดียวโอเคแหละ การแพ้แมตช์ต่อไปมันก็อาจจะไม่ถึงทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบขนาดนั้น แต่ว่าพวกเขาก็ต้องเน้นในทุกๆเกมจริงๆครับ แพ้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ ต้องเน้นมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครับ Oaker ก็มีคอมเมนต์ของแฟนโปแลนด์มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่แพ้เนาะอ่ะไปเริ่มมาที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่เราอยู่ในรูปร่างที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างเล่นด้วยอารมณ์ที่ดี แต่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยพวกเราไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกเขาไปได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีสตีเซียก็ตามเราไม่สามารถทำอะไรได้มากเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเหมือนเพลงคลาสสิกอันนี้น่าจะประชดนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอขอบคุณความพ่ายแพ้ที่จะเกิดขึ้นฉันเชื่อว่าเราจะก้าวต่อไปในโอลิมปิกแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าไม่เห็นหนทางเลยเพราะว่าอีกสามแมตช์เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ยากมากๆกลุ่มละสองทีมเท่านั้นที่จะได้เข้าไปการจัดอันดับใน เอฟ ไอ วี บี เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยก็กำลังเก็บแต้มเก็บคะแนนเพื่อจัดอันดับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับก็มีมาตอบนะครับเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าโปแลนด์กับจีนเนี่ยจะพ่ายแพ้แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหลังจากนัดนี้ความเชื่อมั่นของพวกเราจะลดลงอย่างรุนแรงความพ่ายแพ้ในครั้งนี้อาจจะเป็นแรงจูงใจเพิ่มเติมให้กับสหรัฐอเมริกาเยอรมันแล้วก็อิตาลี แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าใช่ฉันคิดว่าเราจะไปในอีกแปดปีอ่าว่ากันไปนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้เราลุกขึ้นหลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดีงามมากๆสู้ต่อไปอันนี้น่าจะประชดนะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ากีฬามันมีตัวแปรหลายอย่างชัยชนะหรือความพ่ายแพ้สาวๆเองก็ดูแลตัวเองด้วยนะยังมีคนมากมายอยู่ข้างๆพวกคุณพวกเราจะไขว่คว้าความสำเร็จเพื่อพวกคุณไปพร้อมกันนะ feeling ประมาณนี้นะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันสามารถเขียนบทความเขียนคอมเมนต์เนี่ยแรงๆเกี่ยวกับสาวๆมากมายได้นะที่นี้แต่ฉันรู้ดีว่าพวกเขาก็คงไม่มีความสุขแน่ๆกับตัวเองดังนั้นเราอย่ายึดติดเรามาสนับสนุนกันเถอะลุยต่อไปความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวไม่สามารถปิดทางของเราได้โชคดีที่เรามีในเกมศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้แก้ตัวเพราะฉะนั้นเราจะเฝ้าดูอย่างคาดหวังอย่างแน่นอนนะ แล้วก็เมนต่อไปครับเขาบอกว่าสาวๆช่างยอดเยี่ยมมากๆในการแพ้สองต่อสามมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายบางครั้งความพ่ายแพ้เนี่ยก็จะทำให้พวกคุณแข็งแกร่งขึ้นขอแค่คุณมีพลังและมีแรงบันดาลใจในการแข่งขันในครั้งต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอบคุณที่สู้กันมาจนจบความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่เจ็บปวดแต่การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปขอให้โชคดีในการแข่งขันก็ถือว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยให้กำลังใจเลยโอ้ก็รู้สึกว่าพวกเขาก็คอยสนับสนุนนักกีฬาพวกเขาพอสมควรนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคนไทยเล่นได้อย่างสวยงามแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าโปแลนด์เนี่ยควรจะเล่นได้อย่างสวยงามเหมือนทีมชาติไทยบ้างนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยสูงได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมันเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆสำหรับโปแลนด์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการต่อสู้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามจนถึงที่สุดขอบคุณนะฉันจะเก็บประสบการณ์เหล่านี้เพื่อไปพัฒนาประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวันนี้สาวๆของเราเนี่ยเล่นได้แย่มากๆตอนนี้มันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆในสถานการณ์ของทีมตอนนี้ก็อย่างที่โอ๊คบอกไปครับว่าพวกเขาแพ้นัดไหนไม่ได้เลยต้องเน้นในทุกๆนัดนะครับถามว่าแพ้ได้ไหมก็คงจะบอกว่าแพ้ได้แต่ว่าก็สุ่มเสี่ยงต่อการไม่ได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงวิธีการเล่นที่น่าแปลกประหลาดและพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะไปได้หมายถึงโปแลนด์ไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยไปได้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟอร์มสุดๆเลยนักวอลเลย์บอลของเรา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้มีโอกาสที่ไม่ดีวันข้างหน้าเราจะสร้างโอกาสขึ้นมาใหม่ประมาณนี้นะฮะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าหลังจากเล่นกันแล้วเนี่ยวันนี้พวกเขาเล่นได้ไม่ดีเลยตราบใดที่บอลยังอยู่ในเกมเนี่ยพวกเราก็ต้องเต็มที่ฉันเชื่อว่าสามนัดถัดไปมันเป็นอะไรที่ยากแต่เราจะสู้ต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดายเกมได้พ่ายแพ้ลงแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่มีเวลาสำหรับเรื่องหลอกลวงแบบนั้นการเจอสหรัฐอเมริกาและอิตาลีคือสิ่งที่กำลังจะรอเราอยู่ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดายถ้าพวกคุณไม่เล่นคุณแพ้ฉันไม่เห็นสาวๆในเกมต่อไปนอกจากพวกเขาเราต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เราต้องทำให้เต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันอยู่เบื้องหลังนักวอลเลย์บอลของเราอย่างสุดหัวใจการแข่งขันนั้นไม่ดีโดยเฉพาะการเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยที่เป็นคู่แข่งที่อันตรายมากๆถึงแม้ว่าพวกเขาจะตัวเล็กและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเชิดหน้าต่อไปมันยังไม่จบ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชื่อมั่นในทีมนี้อันนี้น่าจะออกแนวประชดนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต้องการชนะสามนัดที่เหลือมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเราอาจจะถูกจัดอันดับลดลงไปก็เป็นไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเชียร์หน่อยสาวๆมันจะสุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่สวยงามทีมชาติไทยทำได้ดีถึงแม้จะแพ้แต่ฉันก็ยังจะเชียร์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าในการโจมตีของพวกเรา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเขาอยู่ในปารีสแล้วอันนี้น่าจะหมายถึงทีมอื่นนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอบคุณอารมณ์ตอนนี้เราสู้ให้ถึงที่สุดก็พอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเชียร์สาวๆอย่างเต็มที่โชคดีทุกคนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโชคดีแต่ต้องระวังนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดาย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยมีรูปร่างที่ดีกว่าแต่พวกเราสู้ทีมชาติไทยไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดคือพวกเราห้ามยอมแพ้และเล่นต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากลับมาดูอีกครั้งเนี่ยฉันคิดว่าการเจอกันในครั้งนี้ทีมชาติโปแลนด์เป็นรองทีมชาติไทย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่แย่มากเก็บมันไว้เป็นประสบการณ์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเหลือเชื่อและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมฉันเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชัยชนะเนี่ยยี่สิบห้าต่อเจ็ดแต่แพ้ในการแข่งขันมันก็ดูจะเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจนะอ่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอับอายคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่เราจะแพ้สี่นัดรวดอ่าและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเราอาจจะได้ไปโอลิมปิกในอีกสี่ปีข้างหน้า และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่วันของเราเรายังมีโอกาสแข่งขันอีกมากมายจงไขว่คว้าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นชัยชนะที่ดีของประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นไปได้อย่างไรที่โปแลนด์เนี่ยแพ้กับทีมชาติไทยในขณะที่พวกเราชนะเขาไป ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ในเซตที่สองและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราสู้ให้ถึงที่สุดเพราะมีข้อผิดพลาดมากมายสามนัดที่เหลือเราต้องชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ดูมันแพ้หนึ่งเกมแต่ชนะสามครั้งอันนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคุณจะชนะเซตต่อไปเจ็ดคะแนนหรืออะไรก็ช่างแต่คุณแพ้เกมทั้งหมด และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเสียดายแต่เราก็ต้องไปต่อและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าที่สำคัญก็คือจำนวนคะแนนของเราเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมแปลกๆเนี่ยแหละมันคือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตกรอบแน่นอนงานนี้อเมริกากับอิตาลีเนี่ยน่าจะได้ไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่อ่อนแอเราไม่สามารถสู้ทีมชาติไทยได้เราไม่สามารถไปโอลิมปิกที่ปารีสได้นะครับเขาพูดประมาณว่าเส้นทางแห่งการไปโอลิมปิกเนี่ยมันน่าจะไม่เหลืออยู่แล้วนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าความพ่ายแพ้ของพวกคุณเป็นชัยชนะสำหรับแฟนๆอย่างเราพวกคุณสู้กันได้อย่างเต็มที่จริงๆล่าเริงเข้าไว้สาวๆยังไงพวกเธอก็เก่งที่สุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเสียใจแต่บางครั้งก็อาจจะแสดงให้รู้ว่าพวกเราเนี่ยจะสู้ต่อไปลุยไปเลยสาวๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่ากีฬาการคาดหวังในแมตช์ถัดไปคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสาวๆกำลังหายใจแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยดูจะอ่อนแรงลงมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของโปแลนด์มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆก่อนเกมแต่ฉันคิดว่าความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยเนี่ยมันอยู่ที่จิตวิทยาแต่ว่าจิตวิทยาของเราเนี่ยมันกลับหายไปผลลัพธ์ทีมชาติไทยเลยดีกว่า และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่เราแพ้การแข่งขัน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่คุณภาพสาวๆของเราเนี่ยไม่สามารถทำได้ดีในวันนี้น่าเศร้าจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่ชินกับสิ่งนี้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะดีเองสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราอย่ายอมแพ้พวกเธอเก่งที่สุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเล่นได้ดีนะเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าคนไทยทำได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยคือแชมป์เอเชียในยุคปัจจุบันที่เพิ่งแข่งกันมาที่เดือนกันยาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขายอดเยี่ยมพวกเขาชนะญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศและชนะจีนในรอบชิงชนะเลิศอ่าพวกเขาก็ติดตามทีมชาติไทยเราอยู่ด้วยเหมือนกันนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดราม่ามากเกินไปวันนี้น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกไม่เป็นไรสาวๆเชิดหน้าเข้าไว้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน่าละอายและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าจบแล้วไม่ได้ไปโอลิมปิกแพ้ประเทศไทยต่างชาติยิ่งเล่นหนักกว่านี้แน่นอนว่านักวอลเลย์บอลของเราเนี่ยเสียศูนย์ไปมากเพราะฉะนั้นกลับมาให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลุยกันต่อไปสาวๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยไม่สนใจเลยว่ารูปร่างเราจะเป็นอย่างไรเราจะมีอันตรายมากแค่ไหนเขาโจมตีเราอย่างต่อเนื่องแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคุณไม่ได้ชนะเสมอไปแต่พวกคุณเล่นในทัวร์นาเมนต์พวกคุณต้องจริงจังกว่านี้ไม่เป็นไรชนะต่อไปในครั้งหน้า และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ได้เห็นสาวๆเนี่ยเครียดมานานแล้วการที่จะฝันไปปารีสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากเหลือเกินและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆชาวโปแลนด์ครับวันนี้โอ๊กจัดหนักจัดเต็มให้เลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า พวกเขาก็เสียใจนะที่การแพ้ทีมชาติไทยของเรานะครับแต่ว่ามองในรายละเอียดจริงๆเนี่ยพวกเขาก็เข้าใจได้นะเพราะว่าทีมชาติไทยเรามาดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นจังหวะการโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างเราแสดงให้เห็นว่าการโจมตีของพวกเราเนี่ยหลากหลายและเขาก็อึ้งไปเลยนะว่าทีมชาติไทยมาแปลกจริงๆครับคือเล่นแบบว่าพวกเขาจับทางไม่ถูกจริงๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมชาติไทยนะครับในการเอาชนะโปแลนด์ได้แต่โปแลนด์เองนะครับโอ้เสียหายหนักมากอย่างที่ยกบอกไปนะครับแล้วก็เราก็ต้องยอมรับกันว่าพวกเขา ในการไปโอลิมปิกถ้าจะให้เข้ารอบหนึ่งในสองเนี่ยติดที่หนึ่งที่สองเนี่ยยากมากๆจริงๆครับโอ้โหแต่อุ๊กมองว่าอันเนี้ยมันกลายเป็นว่ากำไรคนดูนะเพื่อนนะเพราะว่าไม่ว่าโปแลนด์จะเจออิตาลีไม่ว่าโปแลนด์จะเจออเมริกาหรือโปแลนด์เจอเยอรมันเนี่ย มันทุกแมตช์เพื่อนๆเพราะฉะนั้นอุ๊กมองว่าเนี่ยเป็นกำไรของเรานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปโดยรวมพวกเขาก็ชื่นชมเราแหละแล้วพวกเขาก็ให้กำลังใจนักกีฬาซะเป็นส่วนใหญ่มีตำหนิติติงกันมาบ้างก็ตามกระแสตามเขาเรียกว่าอารมณ์ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ